สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชค Channel ค่ะ ประจำวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด สองห้าหกห้า ก็มีแนวทางตัวเลขหวยฮานอยมาฝากนะคะ ท้ายคลิป ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ก็ช่วงนี้ฝนจะตก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เรื่องโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีอยู่ประปราย ก็ เอ่อ ที่โรงงานก็ตรวจเจอ เอ ที เค สองขีดเมื่อเช้าก็รักษากันไปตามอาการ ก็เช้านี้ก็พาน้องหมามาเดินเล่น พาชมธรรมชาติ เอ่อ หน้าโรงงานค่ะ นำโชค Channel ก็วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ละค่ะ ไม่ได้ออก เอ่อ ข้างนอก ไม่ได้ไป ไปขอตามสถานที่ต่างๆค่ะ ก็ขอกับเจ้าที่เจ้าทางแถวหน้าโรงงาน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นแค่ความเชื่อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก่อนลงทุนทุกครั้ง พิจารณาก่อนนะคะ เอ่อ เสนอแนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน ขอขอบคุณทุกท่าน เอ่อ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆใน YouTube ที่เข้ามารับชม ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ